สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซื้อดอกไม้แล้วก็มาช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านกันต่อนะคะ ซื้อของกินนะคะ แต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋ากะจะบ่ได้ซื้อหยังหลายนะคะ เพราะว่าเฮาซื้อกันไปแล้วเนาะมื้อสองสามมื้อก่อนนั้นนะคะ แล้วก็มื้อนี้เฮาก็จะพาย่ามาซื้อช้อปปิ้งนะคะ ของกินเข้าบ้านไว้เนาะเพราะว่าย่าอยู่คนเดียวนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องอ่าหมุนเวียนกันมาเบิ่งดูแลย่านะคะ ก็หลังจากซื้อของกินตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะไปส่งย่าอยู่บ้านเนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะฟ้าวกลับไปปลูกผักปลูกดอกไม้ที่เฮาซื้อมาในมื้อนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวค่ำมานะคะ ฝนจะตกนะคะ ซึ่งพยากรณ์อากาศบอกว่าแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้กำลังแดดดีนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องฟ้าวกลับบ้านไปปลูกผักก่อนตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ
ตอนนี้
เดี๋ยวเข้าสวนกันต่อค่ะ
คืออ่าตอนนี้แม่จ๋าก็ใส่ขาตั้งกล้องบ่ได้เพราะว่าเมื่อวานสองสามมื้อที่แล้วนะคะ คือแม่จ๋าใส่ขาตั้งกล้องบ่ได้เพราะว่าอ่ากรอบซิลิโคนที่แม่จ๋ามีอยู่อะเขาขาดแล้วก็แม่จ๋าไปเมืองไทยแล้วก็ซื้อมาใหม่ก็เลยเอาตัวที่เป็นซิลิโคนขาดน่ะทิ้งไว้อยู่เมืองไทยเนาะที่นี่ถ้าเกิดว่าแม่จ๋าเอามาใส่ตรงนี้นะคะ อันนี้เขาจะหนีบเฮ็ดให้หน้าจกอ่าโทรศัพท์ของแม่จ๋าน่ะเสีย แล้วก็แม่จ๋าก็เลยบ่ได้อ่าใส่ขาตั้งกล้องเพราะว่าตรงนี้เขาจะหนีบหนีบขอบโทรศัพท์ของเราเนาะแล้วก็หว่างสองสามมื้อที่แล้วโทรศัพท์ของแม่จ๋าคือแบบตกแตกนะคะ ตกแตกทีนี้แม่จ๋าก็ต้องระมัดระวังเนาะแล้วก็แม่จ๋าไปหาที่ซ่อมแล้วนะคะอ่าสามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่ายูโรซึ่งแม่จ๋าก็เลยบอกป๊าป๊าว่าบ่ซ่อมนะคะ เพราะว่าเขามีราคาแพงเนาะอ่าก็เลยคิดว่าจะหาเบิ่งเครื่องใหม่ที่แบบถูกๆนะคะ เอามาไว้ใช้งานแทนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบอ่า ไลน์ นะคะ ถ้าผู้ใดได้ add ไลน์ ของแม่จ๋าโตเก่านะคะก็สามารถ add ไลน์ ใหม่เดี๋ยวแม่จ๋าจะโพสต์ทิ้งไว้เนาะในชุมชนเนาะ คิว อาร์ code นะคะ เพราะว่าไลน์อันเก่าคือใช้บ่ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องที่ตกแตกอะเขาบ่สามารถเปิดหน้าจอได้แม่จ๋าคิดว่าจอภาพเขาน่าจะเสียนะคะแล้วก็หน้าหน้าจอแตกเลยนะคะ นั่นแหละก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไลน์ตัวใหม่ให้เนาะแล้วก็ผู้ใดบ่ทันได้ add ไลน์ใหม่ก็เดี๋ยว add ไลน์มาคุยกันไว้ถ้าพูดคุยกันทักทายกันได้นะคะ อะไรลูกแม่จ๋าปลูกดอกไม้หนูมาช่วยมาม่าหน่อยลูกนะ นี่นะคะ คือสิ่งที่แม่จ๋าได้มาตอนแรกก็ว่าจะบ่ปลูกดอกเออไปก็เห็นเห็นถูกเนาะแม่จ๋าก็เลยซื้อมานะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะปลูกนะคะ ก็ต้องปลูกเพราะว่ามีแดดแต่มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นช่วงเช้านะคะ หลังจากนั้นก็คือแบบว่าจะฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ซึ่งก็เหมาะมากๆ ถ้าเกิดว่าเราจะปลูกอิหยังในช่วงนี้ เพราะว่าเขาจะบ่ได้เหี่ยวเนาะเออนั่นล่ะ อืมเอาเก้าอี้มานั่งก่อน นั่งกินไอติมก่อนค่อยทำโอเค danke อันไหนอันนี้ของมาม่าเหรอ
อือฮึ
ตังเก โอเค กินก่อนกินก่อนแล้วค่อยปลูก อือฮึอร่อยไหม
อือฮึ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยัง
เป็นจ้ะ
เมตาอืม
สวัสดีครับผู้ชม
อือฮึ
ออกฟงดาวัน
อือฮึ หนูจะทำอะไรตอนนี้
No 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 problem. ฮะ
กินไอติมเสร็จแล้วจะทำอะไรช่วยมาม่าปลูกผักเปล่า
Yeah, but you're not fighting with ice cream.
โอเค
Need a little bit, okay?
ต้องรีบเดี๋ยวแดดจะหมดแล้วน่ะ
Mm-hmm.
อือฮึ
Go.
อ่ะเดี๋ยวแจกแจงดอกไม้อันนี้จะไปปลูกทางหน้าบ้าน อืม อุ้ยหัก ดอกไม้ไปปลูกหน้าบ้าน
ฉันดูแลซ้ายหน่อยนะ this one.
อือฮึ
Two.
อันนี้อันนี้เอาไปไว้ในบ้านนะลูกนะ
Two.
อ่ากินไอติมเสร็จก่อนค่อยเอาไปเดี๋ยวแตก อันนี้ก็ไปปลูกหน้าบ้าน เสร็จแล้วผักอันนี้แม่จ๋าจะปลูกผักกับพริกก่อน ปลูกอันนี้ก่อน โอเค อือฮึ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเปลี่ยนกระถางแล้วก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนกระถางนะคะ
What do we do?
อันนี้จะเป็นกระถาง ที่อ่าแม่จ๋าจะใส่ปลูกหอมนะคะนี่
Yeah.
หอม แล้วก็จะเอาดินนี้ปลูก
Cool.
แต่ว่าเขาจะเอาดินเก่า รองพื้น ก่อนเสร็จแล้วก็เอาดินใหม่ใส่ลงไปนะคะ
Not cool.
หญ้าพวกนี้ก็ใส่ลงไปได้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินใหม่ ไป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  คือเราต้องเบิ่งดีๆนะคะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างบ่ตายนะนี่นี่ เขาจะขึ้นมาใหม่อีกอยู่นะคะนี่เขาต้องระมัดระวังเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะแม่จ๋าฟ้าวปลูกเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งตอนปลูกนะคะเพราะว่าเขาจะค่ำแล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปเอาอ่าดอกไม้สีม่วงๆนะคะมาปลูกมาปลูกแซมนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นะคะแม่จ๋าปลูกอ่าปลูกผักแม่จ๋าเห็นตัวทากน้อยเริ่มมาแล้วนะคะซึ่งจะบ่เป็นการดีเพราะว่าแม่จ๋าย้านนะคะย้านตัวทากแล้วก็เนี่ยเขากำลังดอกกำลังหยังเนี่ยเดี๋ยวแม่จ๋าจะกลนออกเลยเนาะเขาจะเริ่มโรยแล้วบ่เป็นหยังเนาะแม่จ๋าจะเอาออกไปปลูกแซมนะคะนี่เดี๋ยวให้ป๊าป๊ารดน้ำก่อนปลูกแล้วแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอานี่ไปปลูกมาดูป๊าป๊าจะทำ pumpkin soup นะคะสวัสดีค่ะ
Papa Weinen.
ป๊าป๊าไว้เน้น
Warte
because อะไร
Papa Weinen onion, okay.
ป๊าป๊าทำหอมก็เลยร้องไห้แล้วโอโอป๊าป๊าโอโอ
Ma. Mama.
กระเทียมแล้วก็
Ice cream, ice cream, ice cream.
หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นฟักทองที่แม่จ๋าหั่นไว้เนาะตะกี้ซื้อมาแล้วกินบ่ทันเนาะหั่นใส่ตู้เย็นไว้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นฟักทองหนึ่งนะคะที่แม่จ๋านึ่งทิ้งไว้แล้ว ล่ะ
I want ice cream, ice cream.
เดี๋ยวอ่ามื้อนี้ อากาศหนาวฝนตกเนาะแม่จ๋านึกอยากอ่ากินอิหยังอุ่นๆร้อนๆเนาะก็เลยให้ป๊าป๊าเฮ็ดซุปฟักทองนะคะอะไรหนูว่าอะไรนะคืออะไรสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
Huh?
Olive oil.
สวัสดี
Ice cream.
อ้าวลงมือเลยใช่ไหมป๋าโอเคอันนี้เป็นน้ำมันนะคะใส่ลงไปในหม้อเลย
I want ice cream, ice cream. Yes.
ไอศครีมอะไรหนาวขนาดนี้ลูกจะกินอะไรแต่เช้าวิธีการหั่นหอมป๋าป๋าเราจะกินกับอะไรขนมปังเหรอป๊าหรือกินกับอะไรซุป
Cannot. With
pumpkin soup อ่ะ
With toast, we have toast.
ฮะ อืม
Can make garlic bread if you like. With garlic on it.
Garlic bread we have or what?
I can make with garlic and butter and in, in oven and have garlic bread.
อือฮึ ป๊าป๊าบอกว่าหรือจะทำขนมปังกระเทียมเดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ก็ได้นะคะแต่ว่าแม่จ๋าแบบอะไรก็ได้ง่ายๆที่เรามีอยู่ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก
Kommt Elvis?
เสียงใครมาเสียงพี่จ๋ามาแล้วไปเขาเวรกำลังมาโอเยโอเยฝนตกขับมอไซค์ตากฝนมา
Nass or what?
อ่าฮะ
I start now, start.
อืม อือฮึโอเคโอ้เจียวหอมให้หอมแล้วก็เอาอ่าฟักทองใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็เติมน้ำอืม
Soup.
ผงคล้ายๆผงคนอร์สำหรับทำซุปนะคะ ใส่ไปเลย นัวมากนัวน้อยจัดไป อันนี้คือแม็กกี้ ใส่แม็กกี้ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะอือฮะโอเคโอเค เดี๋ยวเราจะต้มทิ้งไว้ให้อ่าทุกอย่างเปื่อยนะคะ แล้วก็ละลายเข้ากันดี เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสทีหลังนะคะ สักประมาณยี่สิบนาทีนะคะ หรือว่าสิบนาทีนะคะ กะแล้วแต่เนาะ เดี๋ยวกะเบิ่งเอานะคะ อันนี้ป๊าป๊าทำอะไร ขนมปังกระเทียม อ๋อ what
I don't have Presse.
อ่าฮะ and
So I must make very klein.
อ่าฮะ Mama can ตำตำตำ for you ป๊าป๊า one yes
Smash.
ป๊าป๊าจะหั่นกระเทียม แล้วป๊าป๊าจะทำขนมปังกระเทียมนะคะ บอกให้ป๊าป๊าออกไปซื้อนี่ตรงใกล้ๆร้านขนมปังเฮ็ดสดๆใหม่ๆเพิ่นว่าบ่ไปดอกเฮ็ดเอาเองก็ได้พะนะ จัดไปค่ะ หาครกให้ป๊าป๊าตำก่อน อันนี้ป๊าป๊าครก เอาใส่นี่แล้วก็ตำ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 อือฮึนั่นแหละ ใช่เลย โอเค เอาตำ
Tam tam.
ตำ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 โอเค ซุปปะปะปะ ครกน่ารักจังเลย อันนี้แม่จ๋าหิวมาแต่ อ่า ประเทศไหนล่ะ ไปเที่ยวประเทศไหนดอกจำบ่ได้นะ เออ นั่นแหละแม่จ๋าก็ซื้อครกมาพร้อมนะ น่ารักดี แล้วก็ตำกระเทียมเสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ แม่จ๋าจำได้ว่าโคกอันนี้ ครกอันนี้แม่จ๋าซื้อมาจากประเทศอ่าโครเอเชียนะคะ ตอนที่ไปเที่ยวอ่าหน้าฮ้อนปีที่แล้วนะคะ ถ้าจำบ่ผิดก็น่าจะประมาณยี่สิบห้ายูโรใช่ไหมป๊า
Mhm.
ยี่สิบห้ายูโร เออ หลายร้อยอยู่นะคะ นี่ครกน้อยๆอันนี้นะคะ แล้วก็อะไรอีก ใส่เนยแล้วก็ใส่อันนี้จะเป็นเป็นเครื่องหอมก็จะมีแบบคล้ายๆบาซิลิคุมคล้ายๆอ่าผักอีตู่บ้านเฮาแล้วก็ขึ้นฉ่ายบ้านเฮาอหย่างประมาณนี้เนาะเขาจะเป็นผง เติมใส่ก็จะเป็นกลิ่นอ่าหอมสมุนไพรอหย่างประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ กุ๊กกู กุ๊กกูป้าปา ป๊าป๊าห่างหายจากการทำอาหารมานานมากแม่จ๋ากะห่างหายจากการเฮ็ดอาหารมานานมากเหมือนกันนะคะเพราะว่า หลังๆเนี่ย อากาศหนาวอากาศหนาวแม่จ๋าก็บ่ค่อยนึกอยากกินอิหยังนะคะ ว้ายกระเทียมไอหอมแดงเข้าตา แสบตา อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอามาทาลงบนอ่าขนมปังของเรานะคะ อือฮึ
Du hast das mit dem Messer aufstreichen.
ทาลูก อือฮึ
So schau.
ทาเสร็จแล้วก็เอาไปอบ
Ha, Papa.
ป๊าป๊าทำขนมปังกระเทียม
Kräuterbutter.
อือ หือ
Da freut der Butter.
อืม
Da kommt Papier an.
Mhm.
Warm und hat und warm.
อย่า ก็รอให้ซุปของเราเสร็จก่อนถ้าซุป โอเคอ่ะ หลังจากที่เราต้มฟักทองมาได้พักหนึ่งนะคะ เราก็จะบดนะคะ ฟักทองสีสวยมาก คือเราไม่ได้บดดนนะคะเพราะว่าฟักทองของแม่จ๋าคือแม่จ๋าหนึ่งไว้แล้วนะคะเราก็เลยต้องต้มแป๊บเดียวนะคะ ป๊าป๊าเติมน้ำนะคะนิดนึงเนาะ แล้วก็จะใส่เนยเข้าไปนิดนึงนะคะ อือฮึ แล้วก็จะเป็นครีมนมนะคะ เพิ่มความนัวนะคะ อืม เฮาเฮ็ดไว้ได้หลายแบบนี้เฮาก็สามารถอ่าใส่ตู้เย็นหรือใส่ฟรีซไว้นะคะแล้วก็เวลาเฮาอยากกินเฮาก็เอามาอุ่นกินร้อนๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกไทยนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวอเล็กเผ็ดนะป๊าป๊าครับ
Mama, fertig.
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วเสร็จแล้ว
Oh, this smells good.
Smell good อืมหิวยังลูก
No.
No
The fertig gemacht.
อีกประมาณสักสิบนาทีโอเค
The fertig gemacht.
หยา
Soon, little bit kochen.
Okay, I beat the picture now.
อือฮึ โอเค ตังเก
Here, bread in.
But later I will come back.
โอเค
Okay.
โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าก็ จะอบขนม
When I eat later.
อือฮึ ได้เดี๋ยว ป๊าป๊า
Now come back here.
โอเคชัดซี
Bye bye.
บาย โอเคป๊าป๊าอบขนมปังก่อนนะคะเพราะว่าซุปของเราใกล้จะได้ที่แล้วเนาะก็พอดีทองนะคะเพราะว่า โตถากอาละวาดแล้วนะคะ อันนี้เขากะอากาศเย็นบ่เป็นหยังเนาะเขาก็ได้อยู่นะคะเดี๋ยวเขาจะเปิดทิ้งไว้เนาะ อันนี้ก็เปิดทิ้งไว้ให้รับน้ำฝนเดี๋ยวมื้อนี้แม่จ๋าจะเปลี่ยนอ่าแตงกวาเปลี่ยนกระถางให้แตงกวานะคะแต่ว่าเขาก็ยังหนาวอยู่นะ บ่มีแดดนะคะ ส่วนอันนี้ดอกไม้สีม่วงๆที่แม่จ๋าบอกว่าปลูกเนาะแม่จ๋าก็ขุดออกจากตรงนี้นะคะแล้วก็ปัก แถวนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็บริเวณชายรั้วนะคะแม่จ๋าก็เอาไปปลูกหมดแล้วเนาะ อืม ทางนี้ก็ปลูกหมดแล้วนะคะ ปลูกแซมๆไปแต่ว่านี่แหละนี่เขาก็ยังหนาอยู่นะคะ นี่ทางนี้แม่จ๋าก็ปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะฟื้นนะคะ เบิ่งท้องฟ้าครึ้มมากนะคะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนจะตกแบบนี้นะคะ บ่มีแดด หอมมากเลยป๊าป๊า โอ
Mm.
้ ว้าว ว้าว พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวร้อนให้อเล็กก่อน ตักเยอะเดี๋ยวไม่เย็นง่าย โอเค คนทางนี้ก็นั่งกินรอแล้ว มาดูขนมปังของป๊าป๋า ว้าว ดูขนมปังของป๊าป๋าหอมมาก อืม หอมมากเลยลูก อ่ะ เป่าด้วยนะซุปหนูน่ะ มาเบิ่งหนอเล็กซิมคำแรกเป็นยังไง โอ้ เป็นไงบ้างลูก
The bed.
Not bad <laughs> Not bad ป๊าป๋าอเล็กบอกไม่ไม่เลวเท่าไหร่นะป๊าป๊าอเล็กบอกไม่เลวอืมขอบคุณครับป๊าป๊ายังป๊าป๊าทำให้กิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับป๊าป๊ายัง
It's already.
เฮ
Not bad, Bing.
้
Mm-mm.
อืมอืม
Soup not bad.
ซุปเปอร์ป๊าป๊า อืม โอ้เสียงสุด เบาๆเบาๆอือฮึ
Papa, so.
อือฮึอ่ะ
So schau.
แล้วก็เอาไปจิ้ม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 อื
Mm.
มป๊าป๊ากินน่าอร่อยจังเลย
Mm.
อืม อืม แบบนี้แบบนี้มาจิ้มเลยเนาะอืม แบบนี้แบบนี้นะคะเบิ่งน้องอเล็ก จิ้มจิ้มเลยใช่ไหมลูก แสบนะคะ เพราะว่าเขามันเนาะเออนั่นแหละเดี๋ยวปีนี้ <laughs> ที่แรกแม่เช้าว่าจะบ่ปลูกนะคะ เพราะว่า
Papa,
Mhm.
die muss ich nicht
ที่แรกแม่จ๋าว่าจะบ่ปลูกนะคะพอ
zugern.
มากินซุปแล้วก็เออนึกถึง
Du hast die Suppe.
Ja,
ก็เลยแบบเออเดี๋ยวปีนี้จะปลูกอีกดีกว่าประมาณนี้นะคะ
in, in
เออ
da.
ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนาะสภาพอากาศบ่ค่อยดีนะคะจังไหนกะดูแลระมัดระวังรักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนนะคะ ในวันของครอบครัวเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีความสุขกายสุขใจค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ